สวัสดีจ้า เช้านี้แม่รัฐก็ออกมาตัดหญ้าแต่เช้านะคะ ตัดให้เสร็จก่อนที่แดดจะร้อน ตัดรอบบ้านเลยเช้านี้ สวัสดีจ้า โอ้ยร้อน แดดร้อนมากเลย เพิ่งตัดหญ้าเสร็จ รีบทำแต่เช้า เพราะว่าพอสายๆมามันจะทำไม่ได้ เพราะแดดมันร้อน แปดโมงครึ่งได้ละ ลุยงานตั้งแต่หกโมงเช้าวันนี้ ตื่นแต่เช้ารีบทำ เพราะว่าสายๆจะรู้ว่ามันทำไม่ได้ แดดมันร้อนมากเลย เนี่ยแม่รัฐตัด ตัดยอดต้นหม่อนเพื่อให้เขาแตก เพื่อเขาจะได้ออกลูกเยอะๆนะคะ ต้นนั้นกำลังแตกเต็มเลย เดี๋ยวค่อยให้ดู นี่กำลังแตกเต็มเลย เอาไว้กิน ไม่รู้จะทันนกไหมเนี่ย ถ้าปล่อยให้เขาแบบลูกดำๆอาจจะไม่ทันนกเพราะนกเยอะ นกเยอะมากเลยที่เนี่ย ตัดเสร็จแล้วก็ยังชั่วหน่อย มานั่งพักก่อน นั่งพัก กินผลไม้ ฝากสบู่แม่รัฐด้วยนะคะ ใช้แล้วผิวหน้าใส ฝ้ากระลดเลือนจางลงนะคะ เพื่อนๆใช้ดีมากเลย แม่รัฐใช้อยู่นะคะ ผิวขาวใส โอ้ นกนกเยอะมากเลย กลางคืนอ่ะ กลางคืนก็ได้ยินเสียงร้อง เก็บตำลึงได้กำหนึ่งเมื่อกี้ ตัด ตัดกิ่งโมกตรงนี้ ว่าจะทำ ไก่แดดเดียวไม่ได้ทำสักที แดดดีๆแบบนี้น่าทำนะ ไก่แดดเดียว ทอดร้อนๆกินกับข้าวเหนียว จิ้มกับแจ่วอร่อย เสียงเขาทำบ้าน โอ้เปรี้ยวดี กินลูกเดียวพอ เปรี้ยวดีมาก เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยกำลัง ติดลูกเต็มเลย หม่อนหม่อน แต่ว่า นี่ไงกำลังติดเต็มเลย เนี่ย เห็นชัดไหมเนี่ย ต้นเล็กนิดเดียว เพิ่งปลูกได้ไม่นาน เนี่ยก็พยายามตัด ตัด ให้เขาแตก ก็จะได้ติดลูกให้กิน ส่วนต้นนี้ก็เนี่ย กำลังแตกขึ้นมา นี่รออีกสักวันสองวันก่อน ถ้าช้ากว่านั้นไม่ได้เดี๋ยวไม่ทันนก นี่ก็ตัดแต่งกิ่งให้เขา ขยายดีมากเลย ขึ้นแตกดีมากเลย สวนฝั่งด้านโน้นขึ้นเต็มเลย อันนี้แหละ เอามาปลูกแค่ต้นเดียวขึ้นเต็ม เนี่ยตอนแรกก็ปลูก ก็ลงเฉพาะตรงนี้ปลูกลงในกระถางนะคะ ทีนี้รากเขาแตกมา แตกมาเนี่ยเขาจะขึ้นเนี่ย เขาจะมาตามราก เนี่ยใช่หมดเลย นี่ข้างนอกนี่ก็มี ปกติจะขึ้นตามโน่นแม่รัตถอนออก ขึ้นเยอะเกิน เขาจะไปตามราก เนี่ย เนี่ย ขึ้นตามกระถางเหมือนกัน ขึ้นเต็ม เขาสวยดีนะ นี่เขาแตกแบบ แม่รัตเอาเชือกฟางผูกไว้นะคะ นี่หญ้า ตัดหญ้าวันนี้ ฝนตกยาวเร็วมากเลย ตัดเสร็จหมดแล้ววันนี้ ดอกดาวเรืองกำลังบานเลย ปลูกไว้เอาไว้ไหว้พระ ที่ซื้อมาวันก่อนห้ากระถางแม่รัตเอามาลงตรงนี้นะคะ ได้มีดอกไม้ชมบ้าง อืม ไม่รู้จะดอกใหญ่แค่ไหน ซื้อมากระถางยี่สิบเก้าบาท ให้ดอกใหญ่ๆเลยโอ้เนาะ ต้องหาสีแดงอะไรมาผสมแล้วแหละ เอามาตั้งตั้งไว้ตรงนี้อีก หน่อกล้วยกำลังแตกขึ้นมา เนี่ยใบกล้วยแม่รัตปลูกไว้ เอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้งาน เอาไว้ห่อห่อหมก ทำห่อหมก ห่อหมกห่อปลา มีต้นเดียว ปลูกเอาไว้ใช้ใบเขาเฉยๆ เนี่ยพอยาวมาเงี้ยเดี๋ยวต้องตัดออกแล้วเนี่ย ตัดออกไป ทำอะไร ทำห่อหมก ทำข้าวต้มมัดนี้ ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตด้วยนะคะ สวัสดีจ้า